สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาเยี่ยมชมนะครับ นาที่ ได้ทำการ หยอดเมล็ดไปปลูกข้าวนะครับ ตอนนี้อายุก็ร่วมๆเกือบ 40 วันแล้วนะครับ ต้นข้าวค่อนข้างที่จะ งอกออกมาอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะครับให้ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ นี่คือแปลงนานะครับที่ผมทำนาหยอดในปีนี้นะครับ หลังจากที่ห่างหายจากคลิปไป ช่วงระยะหนึ่งนะครับ เพราะว่าต้องการให้เห็น นะครับว่า ผลผลิตที่ได้นะครับ ตอนนี้อย่างไรบ้างนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ข้าวเริ่มแตกกอแล้วนะครับ สังเกตว่า ต้นข้าวนะครับไม่แน่นเกินไปนะครับ ที่ผม ทำในนี้ครับก็คือต้นข้าวนะครับ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มค่อนข้างที่จะเริ่มแตกกอกันแล้วนะครับ นี่คือปริมาณนะครับ เริ่มแตกกอกันแล้ว น้ำนะครับ ผมควบคุมน้ำไม่ให้มีเยอะเกินไปนะครับ ต้องการที่จะให้ข้าวนั้นแตกกอได้สวยงามนั่นเองนะครับ ก็เลย เอาน้ำแค่พอแฉะๆนะครับ ข้าวจะได้แตกกอได้สวยงามนะครับ ครับแดดร่มลมตกแบบนี้นะครับ ก็ออกมาดู แปลงนาข้าวนะครับ ในช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับ มาดูด้วยกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ ช่วงนี้เป็น ข้าวนั้นมีความอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เริ่มแตกกอแล้วนะครับ นะครับ สวยงามนะครับ แต่กอดีทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่า มันไม่แออัดกันนั่นเองนะครับ ดูปริมาณความห่าง ของต้นข้าวนะครับ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มแตกกอกันเยอะแล้วนะครับ เป็นแถวเป็นแนวแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ ครับผมนี่แหละ นาข้าวนะครับที่ลงมือทำด้วยตนเองนะครับ เดี๋ยว ไว้คลิปต่อไปนะครับ จะพาไปชมใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม